เคยสงสัยกันไหมครับว่า พลังของความดี ความกตัญญูเนี่ย มันจะแข็งแกร่งพอที่จะหยุดลูกธนูที่กำลังจะพุ่งออกจากคันศรได้จริงหรือ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ กับเรื่องเล่าชาดกสุดคลาสสิก นันทิยมฤคราช เรื่องราวของพญากวางผู้ยิ่งใหญ่ ที่ได้สอนบทเรียนล้ำค่า เกี่ยวกับความเป็นผู้นำที่แท้จริงให้กับพระราชา คำถามนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเลย ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าได้ตรัสถามคำถามนี้ขึ้น ก่อนที่จะทรงเล่านิทานจากอดีตชาติของพระองค์ เพื่อให้คำตอบกับทุกคน เรื่องนี้เนี่ยนะครับ จุดเริ่มต้นอาจจะทำให้หลายคนแปลกใจคือ มันไม่ได้เริ่มที่พญากวางนะครับ แต่เริ่มจากภาพภาพหนึ่ง เป็นภาพที่พระพุทธองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นภิกษุรูปหนึ่งกำลังปรนนิบัติ ดูแลพ่อแม่ของท่านอย่างดีที่สุด ซึ่งภาพนี้เองครับที่ทำให้พระองค์ทรงระลึกย้อนไปถึงเรื่องราวในอดีตกาลอันไกลโพ้น ย้อนกลับไปในอดีตชาติครั้งหนึ่งนะครับ พระโพธิสัตว์ของเราได้ถือกำเนิดเป็นพญากวางรูปงาม มีชื่อว่านันทิยะ อาศัยอยู่อย่างสงบสุขในป่าอัญชันของแคว้นโกศล แล้วก็ทำหน้าที่สำคัญที่สุดในชีวิต ก็คือการดูแลพ่อแม่กวางที่แก่ชราอย่างไม่ขาดตกบกพร่องเลย แต่ความสงบสุขที่ว่าเนี่ยมันอยู่ได้ไม่นานครับ เพราะกำลังจะถูกทำลายลง ด้วยน้ำมือของผู้ปกครองแคว้น พระเจ้าโกศล ผู้ที่หลงไหลในการล่าสัตว์เป็นชีวิตจิตใจ และความหลงไหลนี่แหละครับ ที่กำลังจะกลายเป็นชนวนของความวุ่นวายครั้งใหญ่ คือพระองค์โปรดการล่าสัตว์มาก มากเสียจนถึงขั้น บังคับให้ชาวบ้านทิ้งไร่ทิ้งนาของตัวเอง แล้วมาเข้าป่าล่าสัตว์กับพระองค์ทุกวันเลยครับ ความเดือดร้อนนี่กระจายไปทั่วเลย ชาวบ้านไม่มีเวลาทำมาหากิน แล้วก็เริ่มกลัวว่าชีวิตที่สร้างมาทั้งหมดกำลังจะพังทลายลงไปต่อหน้าต่อตา ชาวบ้านก็เลยคุยกันครับว่า ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป เรือนของเราคงจะล่มจมเป็นแน่ ในที่สุดนะครับ ด้วยความกลัวว่าครอบครัวจะพังพินาศ พวกเขาก็เลยต้องหาทางออก ทางออกที่จะสนองความต้องการของพระราชา แต่ก็ต้องไม่ทำลายชีวิตของตัวเองด้วย และนี่คือแผนของพวกเขาครับ อย่างแรกเลยนะ สร้างคอกขนาดใหญ่ยักษ์ขึ้นมาในป่าอัญชัน จากนั้นก็ไล่ต้อนฝูงกวางทั้งหมดเข้าไปอยู่ในนั้น แล้วก็ทูลถวายอุทยานกวางนี้ให้เป็นที่ล่าสัตว์ส่วนพระราชาเลย วิธีนี้ก็น่าจะทำให้พระองค์พอพระทัย แล้วชาวบ้านก็จะได้กลับไปทำมาหากินตามปกติสักที แล้วแผนก็เริ่มขึ้นจริง ๆ ครับ ชาวบ้านเริ่มไล่ต้อนฝูงกวาง แต่ในความโกลาหลนั่นเอง นันทิยะก็สังเกตเห็นเรื่องที่น่าใจหาย นั่นก็คือ พ่อกับแม่ที่แก่ชราของเขากำลังตกอยู่ในอันตราย อยู่ในเส้นทางที่ฝูงกวางกำลังถูกต้อนไปพอดี และวินาทีนั้นเองครับ ที่เราได้เห็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การเสียสละที่มาจากความกตัญญูอย่างแท้จริง นันทิยะบอกพ่อกับแม่ว่า ท่านพ่อท่านแม่ไปหาที่ซ่อนก่อน เดี๋ยวลูกจะเป็นตัวล่อให้เอง คือยอมเอาตัวเองเข้าแลกเพื่อให้พ่อกับแม่รอดปลอดภัย ส่วนพ่อกับแม่ที่หนีรอดไปได้นะครับ ถึงจะปลอดภัย แต่ใจเนี่ยร้อนเป็นไฟเลย เป็นห่วงลูกชายมากๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีพราหมณ์เดินทางผ่านมา ก็เลยรีบฝากข้อความไปอ้อนวอน ขอให้นันทิยะหาทางหนีกลับมาหาพวกท่านให้ได้ แต่เชื่อไหมครับว่าคำตอบของนันทิยะเนี่ยมันน่าทึ่งมากๆ เขาปฏิเสธที่จะหลบหนีครับ เพราะเขามองว่าในเมื่อได้มากินหญ้าดื่มน้ำในแผ่นดินของพระราชาแล้ว ก็เหมือนเป็นข้าแผ่นดินคนหนึ่ง การจะหนีไปดื้อๆแบบนั้น มันเสียเกียรติแล้วก็เป็นการอกตัญญูด้วย แล้ววันตัดสินชะตาก็มาถึงครับ วันที่พระเจ้าโกศลเสด็จมายังอุทยานแห่งนั้น พร้อมคันธนูในพระหัตถ์เตรียมที่จะล่า ภาพที่เกิดขึ้นคือ กวางตัวอื่นๆ วิ่งหนีกันวุ่นวายเลยครับ หนีตายกันสุดชีวิต แต่นันทิยะกลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เขาค่อยๆก้าวออกมาข้างหน้า แล้วก็ไปยืนนิ่งๆ เผชิญหน้ากับปลายลูกศรของพระราชาอย่างสงบและกล้าหาญ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลยครับ ในวินาทีที่ต้องตัดสินใจนั่นเอง ความนิ่ง ความกล้าหาญและบารมีของคุณธรรมของนันทิยะ มันได้เอาชนะความอยากล่าของพระราชาไปโดยสิ้นเชิง พระองค์ถึงกับปล่อยลูกศรออกไปไม่ได้ สุดท้ายพระราชาก็ลดคันธนูลงครับ แล้วก็ตรัสออกมาว่า แม้แต่คันธนูที่ไร้ชีวิตในมือเรา ยังรับรู้ได้ถึงคุณธรรมของท่าน แต่ตัวเราซึ่งเป็นมนุษย์มีหัวใจกลับมองไม่เห็น ขอท่านจงให้อภัย มันคือการยอมรับในคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่ของสัตว์ที่พระองค์เกือบจะสังหารไปเมื่อครู่นี้เอง จากสถานการณ์ที่เกือบจะเป็นโศกนาฏกรรมนะครับ มันกลับตาลปัตรกลายเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้ครั้งสำคัญ ที่ผู้ถูกล่าได้กลายมาเป็นอาจารย์ผู้สอน นันทิยะไม่ได้แค่ให้อภัยพระราชานะครับ แต่ยังมอบสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก สิ่งนั้นเรียกว่าอภัยทานครับ คือการให้ความปลอดภัยประกาศอิสรภาพให้กับสรรพสัตว์ทั้งหมด ไม่ว่าจะอยู่ในป่า บนฟ้าหรือในน้ำ ให้ทุกคนปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง และนี่ก็คือแก่นของเรื่องเลยครับ บทเรียนที่นันทิยะได้สอนพระราชา ก็คือหลักทศพิธราชธรรม หรือคุณธรรม 10 ประการของผู้นำ ซึ่งหลักการเหล่านี้นะครับ ไม่ใช่แค่สำหรับพระราชาเท่านั้น แต่ยังเป็นหัวใจสำคัญสำหรับผู้นำทุกคน ที่อยากจะปกครองผู้คนด้วยความยุติธรรมและเมตตา พอเล่ามาถึงตรงนี้ พระพุทธองค์ก็ทรงเฉลยครับ ว่าตัวละครทั้งหมดในเรื่องที่เราเพิ่งฟังกันไปเนี่ย แท้จริงแล้วคือใครในชาติปัจจุบัน การเฉลยนี่ทำให้เราเห็นสายใยของกรรมที่ผูกพันกันมาอย่างน่าทึ่งเลยครับ พ่อแม่กวางก็คือพระราชวงศ์ พราหมณ์ผู้ส่งสารก็คือพระสารีบุตร พระเจ้าโกศลก็คือพระอานนท์ และที่สำคัญที่สุดพญากวางนันทิยะผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรม ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตชาตินั่นเองครับ เรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามานี้นะครับ ก็เพื่อจะย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น เพื่อยกย่องภิกษุรูปนั้นที่ดูแลพ่อแม่อย่างดี จนในท้ายที่สุด ท่านก็ได้บรรลุธรรมขั้นต้น มันเป็นการตอกย้ำให้เห็นเลยนะครับว่า พลังของความกตัญญูนั้นมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน นิทานเรื่องนี้ก็จบลงตรงนี้ครับ แต่ว่ามันได้ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้คิดต่อ ว่าในโลกยุคนี้ของเราเนี่ย คุณธรรมจากเรื่องเล่าโบราณอย่างความเมตตา ความกตัญญู และการเป็นผู้นำที่ดี มันจะยังช่วยนำทางสังคมของเราได้อยู่ไหม และจะนำทางไปในทิศทางไหนได้บ้าง